เอ้ยจะไหนออก <laughs> ในตะเวน อ้าเบิ่งขี้หมอดดิ พี่น้องเอ้ย ลูกค้าเข้าแล้ว <laughs> ตัดผมบ่ มามา มันบ่ได้ ได้ ได้ได้ได้ขอบใจอะไร ยืนถ่ายให้ ตามเด็ก หาผ้าเอา
ฝีมือดีเนาะ
<laughs>
เรียบร้อย ปิดปรับปรุงบ่ได้มื้อกลับมา ยังตาดีคือเก่าเนาะ <laughs>
อ่อนกัน สบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็ วันที่หนึ่งเด้อเว้ย วันที่หนึ่งเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เดือนใหม่ เริ่มต้นใหม่เนาะ <laughs> มื้อนี้มาเปิดร้านพี่น้องเอ้ยแล้วก็ อ่า มี บ่าวเอเนาะบ่าวน้อยพาบ่าวเอเพิ่นมาอยู่ร้านนำนะพี่น้อง หลังจากเราก็ บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อมาเปิดร้านก็ เปิดแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ปิด อ่า <coughs> มันบ่มีหมู่เว้าแหน่แล้วก็จักเป็นจั่งใด ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปลงมื้อนี้ก็ หาหมู่มาอยู่นำเนาะพี่น้อง เนาะ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
บ่น้อยส่วนมาอยู่หานน้ำเพิ่นว่าเพิ่นเหงาก็เลยว่าอยู่เป็นหมู่
เหงา บ่มีหมู่เว้าหมู่ปากนำแล้วก็มันแต่อยาก อันนี้เนาะ
เมื่ออะไรเนาะ
เอ้อมันแต่อยากเมื่อ
เออเดี๋ยวว่าเอมาก็ม่วนแหละ มุ้ยมุ้ยอยากเมื่อเราวันนี้
<laughs> โอ้โห บ่าวเอ
แฟนแฟนแฟนไปแล้ว แต่จะเพื่อนทำบริษัทได้
<laughs> บ่าวเอขยันเว้ย
เอ๊ะแน่นะ
จั่งซี้แต่ว่า โอ้สะอาดงามตาบัด
อะไร
เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
อืม
มาพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ผู้ช่วยเนาะ บ่าวเอ
ไปดีพี่น้อง บ่น้อยเพิ่นชวนมาอยู่มาอยู่น้ำเนาะมาเป็นหมู่
มาอยู่นำ ให้เพิ่นมาอยู่เป็นหมู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาแต่ไทยไปทำงานอยู่ไทยได้จักเดือน
สองไปสองเดือน
ไปทำงานอยู่ไทยได้สองเดือนก็ต้องได้กลับมาบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นญ้อนหยัง จั่งได้กลับมา
ถ้ามีตรวจอยู่ไทยนะเพิ่นกวดเหี่ยวกับกวดเลือดเนาะเพิ่นว่าเป็นบักไข่ดัง เจ้าจะเฮ็ดงานงักบ่บ่เอกก็เลยตอบว่า นั่งเฮ็ดงานเบิดมื้อครับไปกินน้ำท่อมมาแหละ
<laughs>
ไปรุ่นเนาะไปรุ่นมันก็เป็นแบบกินน้ำท่อมหลายกินแบบพี่น้องเอ้ยบ่เอกกิน
เออ
หาเงินได้บัดบัดละห้าร้อยเนาะ ได้ยอดมื้อละร้อย หาบัดละห้าร้อยแล้วยอดมื้อละร้อย
เออ จอดมื้อละร้อย
เออ <laughs> จนเขาว่าโอ้มึงสิรอดเดี๋ยวว่าจนกินคู่มื้อกินคู่เว็ดนะแบบเฮ็ดเบียร์กินนอนก็กินตื่นก็กิน
อืม
จนบ่สบายจนไปไปคล้างย้อนแหละพี่น้องเอ้ยก็ได้มาว่าดาวเนาะ
เป็นไตหั้นแหละมันมักแค่ลังกันอยู่ไทยก็เขาก็เอิ้น
ไทยเอิ้นไต
โรคไตหั้นน่ะ
โรคไต
ได้เห็นเพิ่นมาบ้านแล้วก็ มันบ่ค่อยมีเวียกเฮ็ดเนาะ บ่น้อยก็บ่มีหมู่แหน่ก็เลยชวน เพิ่นมา เดะอยู่นำพอได้มาถ่ายคลิปแล้วก็
บ่ได้หมู่ปากเว้านำแหละบ่เหงาเนาะ
มาหมู่ปากหมู่เว้านำหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีหมู่ปากหมู่เว้าอยู่ผู้เดียวเราก็ จักสิเว้ากับไผมันก็เหงาๆหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เออบ่อีมามีสีสันโนดบัดนี้อยู่ห่าน
แม่นพอได้คิดคอนเทนต์ ลง TikTok ติ๊กหยังก็ <laughs> พอได้ลงไปหั้นนะพอได้แบบ อยู่ผู้เดียวหลายก็ย้านเป็นโรคซึมเศร้าซ้ำนะพี่น้องเอ้ย บ่นั้นก็อ่าพอดีแหละสิมา อธิบายให้ เอฟ ซี ได้ฟัง ให้เข้าใจนำกันเนาะ บาง เอฟ ซี เพิ่นก็ เอฟ ซี ส่วนหลายหั้นแหละเพิ่นก็คิดว่าบ่าวน้อยเปิดร้านมานี่ก็ อ่าแม่น สิ เอาร้านนี่เป็น อ่าอาชีพหลัก เพิ่นก็สิว่า ถ่ายคลิปก็สิบ่ได้ถ่ายประมาณนี้แหละเพิ่นก็คิดว่ารายได้ บ่าวน้อยอาจจะได้แต่นำตัดผมนี่อันนี้มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยเปิดร้านตัดผมนี่ก็เพื่อเป็นรายได้สำสำรองเนาะ สำรอง จาก YouTube เนาะพี่น้องเนาะรายได้หลักๆที่บ่าวน้อยได้
บางเทื่อไป
แต่ละมื้อก็แม่น
เงิน YouTube บ่ออกเนาะ
ได้นำ YouTube นี่แหละ กันได้นำเฮ็ดคลิปถ้ามื้อใดเฮ็ดคลิปหลายก็ได้หลาย ก็ได้พอใช้มื้อใดบ่ได้เดือนใดบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดคลิปก็บ่ได้หั้นนะพี่น้องเอ้ย
เด้พอได้ตัดผมเนาะ
ก็ประมาณนี้ เวลาบ่นั้นบ่ได้เฮ็ดคลิปก็พอได้ตัดผมพอได้ใช้ไปมื้อๆนี่แหละพี่น้อง
ค่าบัตรค่าเบอร์ไปแล้ว
ก็ประมาณนี้แหละเอฟ ซี เพิ่นก็ว่า เพราะว่าบ่น้อยเวลาบ่น้อยปิดร้านไปแหละไปถ่ายคลิปไปเด่นหรือว่า ไปหาหมู่หาคู่เพิ่นก็คอมเมนต์ว่าเอ้าปิดร้านอีกแล้ว เดี๋ยวก็เสียลูกค้าจั่งซั้นจั่งซี้ ทำไมไม่เฝ้าร้านไม่อยู่ร้านประมาณนี้แหละบ่น้อยก็ มันก็สับสนสองอย่างเนี่ยที่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่า เราบ่อยู่ร้านหั้นนะ ก็เลยบ่กล้าถ่ายคลิปแบบ ถ้าว่าไปข้างนอกไปอิหยังเนาะ ส่วนหลายอยู่ร้านนี่ก็ บ่น้อยก็คิดว่าสิบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดดอกพี่น้อง มาตัดซื่อๆหรือว่ามีคอนเทนต์ ใดน่าสนใจจั่งได้ตัด จั่งได้ถ่ายคลิปเนาะในร้านนี่ก็ดี เพราะว่าแต่ละมื้ออาชีพบ่าวน้อยหลักๆก็แม่นถ่ายคลิปหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่ก็ เพราะว่าบ่าวน้อยหั้นอยากออกมาอยู่ข้างนอกแหน่เนาะ มาไกลๆดินตัวเองหั้นนะที่ซื้อไว้นะ ก็เลยมาเปิดร้านอยู่นี่ก็พอ มีเงินมีคำ ข้างหน้าก็ มาอ้อมรั้วมาอิหยังอยู่นี่หั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยคิดว่าอยากมาเปิดร้านอยู่นี่แล้วก็ พอได้ตัดผมหลายๆตัดผมก็ ถือว่าดีบ่ก็ พอได้ใช้อยู่พี่น้องคันเปิดคุมื้อก็เนาะ
พอได้ใส่ค่าบัตรค่าเบอร์อยู่เนาะพอได้อยู่
เออ ค่ากินค่าอยากค่าน้ำมูกน้ำมันประมาณนี้ก็พอได้เนาะ
ส่ง
เราก็ไคกว่าอยู่ซื่อๆ ประมาณนี้แหละพี่น้องส่วนถ่ายคลิปก็ ยังถ่ายคือเก่าส่วนบ่น้อยที่บ่ได้ถ่ายคลิปมาอยู่ร้านก็คือแบบมันบ่มี อ่าหมู่ปากหมู่เว้าแล้วก็ เราก็
ที่คุณแทนหมอแล้วกัน
เกรงเกรงใจลูกค้าคันว่าเราสิอั่น
เออเนาะ อืมถือน้ำเลยตัดน้ำเนาะ
ถือน้ำทับตัดน้ำหั้นนะ ก็มีหมู่ปากหมู่เว้าก็พอได้ถ่ายเนาะ ก็สิพยายามลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคุมื้อเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดคอนเทนต์นั้นว่าลูกค้าสิเข้า ได้จักหัวเนาะมื้อนี้ ก็ บ่าวเอสิมาอยู่ได้บ่อยู่นำเนาะ
ได้ด้วยนะคอย
เบิ่งบ่าวน้อยอั่นเมือบ้านก็คือแบบว่า ฝนตกคุมื้อเนาะ มันก็ลูกค้าเขาเจ้าก็ ถือว่าเข้าอยู่บ่ฝนตกเขายังแข่งมามาตัดได้ ตามที่บ่าวน้อยเปิดมาเนาะ
นี่จะกลัวละสองหัวเนาะ
อ่ะ
ถ้าอะไรสองหัวมานี่
ก็ได้สองหัว แล้วก็ รอเบิ่งว่าสิได้จักหัวเนาะมื้อนี้ พากันมาแต่ไสบ้านนี้ แต่มันสอน บ้านซ้อนนี่ หัวที่สี่มื้อนี้
ที่สี่เดี๋ยววันนี้
เออ คนเดียว นี่ดินี่ดิ
มาอีกแล้ว
เอ็มคาราเวล
อืม
ยิ้มใส่กล่องแล้วนะตอนนี้สิไปยิงแถวไหว
แล้วแล้ว
ชูบักไหม
อืม
<laughs> เจ็บอีก ความโคตรเลย
อันนี้ไม่
อันนี้คือโมเมนต์โมเมนต์ลูกค้า
หมดแล้วมาตัดบ่ดิมาเผาหมู คิ <laughs> ดว่าลูกค้าหลาย ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ย หน่อย ขนาดนี้เนี่ย อันนี้ ที่จริง เตือนเขาไปนอนในแต่ได้งูมากกับว่าสินอนอยู่เด้อ
ไป
นะครับ
นั่ง
อยากนั่งไหม เล็กหน่อยก็ขูดนะ
คุณหูเล็กหน่อย ดามเลยเนี่ย
ขูดตีนผม
ใส่เรื่องอยู่
เห็นยังอยู่วะ
อืม ทานได้สำเร็จ
ผ่านปะ ผ่านไปไกลๆลูกค้าบอก
ผ่านไปผ่านมากับพ่อแม่
อืม หน่อยสมมติมาสิ คนนึกว่ามันสิตัดแบบนั้น ตัดผู้เดียว แหกนั่นมาละ
ช่วงเช้ายิกแม่
เฮ้ย จักหน่อยจักหน่อยนะ มันอยากยิงยิงนะ ให้ขึ้นหน่อยนึง โอเคได้เอาไปจักหน่อย ใส่เบอร์สองพอดีกว่าปะสันโพดกว่าเนาะ
อืม
เอาเข้ามาสิ น่าเอ้ย ผมขาเดินมานั่งขาพัก
แจม
กันหน้าผากเอาเงยขึ้น
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วคนหนึ่ง
หาสิกันหน้าผากให้ คักๆ
อืมมันไม่อยากเลย
เดี๋ยว
ยุ่งวะมาก็ยังด่าจ้ะ
อ่า
นี่จะได้
อืม เลย ยังมี
หมดละ
กลับมาตัดผม
อ่ามาอีกแล้วคนหนึ่ง
ว่าตัดเล็กหน่อยก่อนบ่ ตัดโหลนบ่ ตัดให้เราตัด ข้าเดียว ปุ่มตัดเอาบ่ ตั้งตัดนี่เลย
ง่ายเด้อ ตัด ปกติมันสิบ่แงกแงกไหม
เห็นบ่
เออ มันสิศูนย์ ไปจริงเด้อ
จักปีนะจักเดือนจักปีนะ ต่อเดือนอ๋อ
มาเรื่อยๆเนาะ อ๋อห่านมาน้อยมาเรื่อยๆ
เอ้ อันนี้ลูกค้าน่าจะหัวที่สิบนี่มั้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ซื้อจังได๋ครับ
ชื่อแบงค์
ซื้อน้องแหวงโอ้ถือเงินมา สิบพันกีบแล้วใส่ให้เบิ่งเงินนะ แบบว่า กีดเท่าไหร่ กีดก็คืออันกีดหลายเนาะ คันบ่พอสิเมื่อเอาเงินมาเพิ่มอีกเพิ่นว่า <laughs> แต่อ้ายสิตัดให้กรีดซื่อๆเนาะ กรีดก็ฟรี อันนี้ก็ฟรีเพิ่นว่าเอาส่งหยังก็
เอาเปิดค้าง
เปิดข้าง บ่หลักใส่เนาะ
อืมย้านแม่ฮ้าย
แม่สิหาย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตัดผมให้น้องมันก่อน ปาด แล้วแล้วเนาะ น้องหยังก็น้องแบงค์บ่ น้องแบงค์เนาะเพิ่นว่าเอาตัวแซดหางยาวเนาะขีดให้เพิ่น จัดไปเนาะ กับสองขีดน้อยหนึง <laughs> อืม ตัดอะใส่ยันแม่หายบ่วะ คักบ่ คัก <laughs> ไปพี่น้อง
ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วเนาะพี่น้องเป็นเวลา สี่โมงเลยเนาะสี่โมงสี่ห้าโมงเลยพี่น้องเลย
ทำแบบทางไหน
ปาดฝนตกลูกค้าเขาเลยเนาะ
ทางไหนเนี่ย
เกยน้อย เกยมึงน้อย
ฮะ
เกยน้อย
นั่นเหรอ
เออ
มาเอาไผ่
จาก ปีใหม่วะ โอ้พ่อค้าเนี่ยกับสู่ชีวิตดีเนาะ
บ่ขาไม่บ่ขาสร้างสร้างสร้าง
สร้างสร้าง
ผมถืออยู่
ลูกค้าดีแล้วฝนตกเขาเลย เอาส่งมาฮอกนะ พ่อจะวะ พ่อเจ้ายังไปอยู่หันอยู่จังหน่อยขึ้นมาน่ะ ขึ้นนั่งเทิง ขึ้นมาเทิงนี่ ขึ้นมาเทิงนี่ เออ
ตัดเปิดทางได้กูสิเปิดสร้างไหม มาพี่น้องเลย ปัด ปัดกวาดไปข้างในพุ่น
เดี๋ยวว่าตกลูกมันกลาง
โอ้โหไปกลางก็ เล็ก
เด็กฝึกงาน
เล็ก <laughs> เล็กเก็บเศษผม <laughs>
เด็กฝึกงาน
บ่าวเอพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
มันจะหัวเนาะ
กันอยู่ผู้เดียวกับบ่จักสิถ่ายบ่าวเอดี
มันจะในหัวในเบามันกันจังหวน
อืม พี่น้องตอนนี้ก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งเวลาเนาะจักโมง หาโมง หาโมงสี่สิบหก
อืมประมาณแปด
ลูกค้าหาก็ออกไปบางยาพี่น้องเอ้ย
ห้าแปดโมงเนาะเข้ามาเนาะ
อืม
ไม่ใช่แปดโมงผมเอาน้อย้เฮีย
โอ <laughs>
สักลาย
ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
เออแต่ได้อยู่
คันได้ตัดได้คุมือเดี๋ยวนี้คุมือใครอยู่เนาะ
แต่ถ่ายคลิปไปรับนะครับไปตัดผมไปรับ
เออ ลูกค้าเขารวมทั้งหมดกับประมาณ เฮาบ่ได้นับประมาณสิบ สิบห้าสิบหกหัวเนี่ยเนาะ ประมาณนั้นเนาะ
อืม
สิบห้าสิบหกหัวเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเลย มาเฮาปิดห่านมาหลายมือคัก
เขาคือสิถ่ายเนาะ
ขึ้น ขึ้นว่า อัน ลูกค้าคือสิหนีเบิดเลย <laughs> คือสิบ่มาตัด
หมอเขาก็ถ่ายอยู่
มื้อนี้ก็เห็นลูกค้าเก่าสองคนหมดเลย สองคนก็จะมาตัดใหม่ ถ้าจะเปิดมาเนาะ ได้บ่าวเอมาอันนี้เบิ่งดิ ขยันอีดีวะ
เออเดี๋ยวไอ้เมียกับข้าวเฮ็ดแต่ว่า
<laughs> เออเดี๋ยวสิเอามาปัดเนาะ บ่าวเอดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆดีกว่า
นี่ก็ทอดอยู่เพื่อนนี่คือ
เออ พออะไรมาเป็นหมู่กัน เฮ็ดเบี่ยงก็ถ่ายคลิปเนาะ บ่น้อยก็สิได้ เมื่อนั่นๆพุ่นแหละพี่น้อง
ไม่ใช่บาท
ว่าสิปิดร้านที่แรกว่าสินอนพี่แต่ว่ามื้ออื่นใส่บาตรเนาะเฮาก็ได้
เนี่ย
เมื่อ ใส่บาตรแล้วก็มาใหม่ เดี๋ยวสิสากตรงเด้อไว้ มันอีกก็ได้หลายหัวเติมเนาะ
ร้อย
ก็พอ ม่วนอยู่ดักเนาะ
วันรู้ดีกว่าเนาะอยู่เรื่อย
อืม
ดีกว่าอยู่ผู้เดียวเนาะ
เออ <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวเก็บ ไปเดี๋ยวจะเมียนตรงเดินกันพี่น้องเอ้ย
เอาไปสายสาย
สากตรงเยอะตรงเดินกัน ไปพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ปิดหาแล้วได้ลูกค้ารวมทั้งหมดก็ ประมาณสิบหกสิบเจ็ดหัวนี่แหละพี่น้องเลย ก็คือว่า โอเคอยู่พี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ก็มาหอดหน้าในเลยนะ
แน่ตัดผมยังเนี่ยนี่
เออเออจะแกทั้งทั้งน้ำเป็นเปิดขางทั้งหลังมันเป็นทูบอก
มือตัดออกเลยเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวสิแกให้
มือแก่แก่ เด็ดเป็น
แล้วก็มานอนอยู่เพื่อนไอ้ดอนนะพี่น้อง
มืออื่นใส่บาตรแต่เช้า
มืออื่นไปให้สบายไปแต่ว่า ก็ไปถ่ายคลิปเนาะ ไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อคัน ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยเนาะแต่ก็บ่าวเอพี่น้องเอ้ยติดตามสองเพิ่นเนี่ย
แมน
เอบ่าวลาเดี๋ยวบ่าวน้อยสิแชร์สองให้เพิ่นเนาะ พอเป็นกำลังใจให้เพิ่นไปเป็นหมู่พอได้มีหมู่ปากหมู่เบาอะไร
มันนี่ก็ม่วนเติมเนาะ
ม่วนเติบ
<laughs> หิวเขา
เออ กินข้าวก็แซ่บอยู่ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจหน่อยเนาะ เบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์เด่นน้ำนี่บ๊ายบาย
บาย